มาพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูบ่อนลงครับผมนะ รถไถเราก็เพิ่งมาถึงทีครับนะ ต้องรอรถไถก่อน รอรถไถปราบก่อนครับ
ถอยหลังเข้าไปอย่างเดียว
แล้วเจ้าของเขาบอกไอ้
แจ็คเขาก่อนนี่ แจ็คเขาก่อน เราจะแจ็คเขาก่อนครับ เดี๋ยวแจ็คเขาก่อนเลย ต้องใช้รถไถก่อนนะเพราะว่าทางมัน ต้องเคลียร์ลิงทางก่อนข้างในครับผมเพราะว่า เขาไปเทเลยไม่ได้ครับผมเดี๋ยวรถยางระเบิด ไปเดี๋ยวไปดูครับผม ยังไง ไปดูไถก่อน ไถต้องเคลียร์ก่อนครับผม นี่เสียเต้เรากำลังขับรถไถครับเสียเต้ นะ เคลียร์ทางก่อนครับเคลียร์ทางเคลียร์ทาง รถรอต้องจอดรอกันครับผมนะเสียแจ็คจอดรอ เดี๋ยววันนี้เสี่ยแจ็คจะเทเป็นคันแรกครับผม <laughs> เสี่ยแจ็ค <laughs> เสี่ยแจ็คจะติดไหมนอเสี่ยแจ็คนอ
รถแรงไม่มีติด
แรงไอ้ติด เดี๋ยวเสี่ยแจ็คเทเป็นคันแรกครับผมนะ เสี่ยแจ็คเราก็ตามไปด้วยเสี่ยเดฟครับพี่น้องนะเสี่ยเดฟ เสี่ยเดฟจะโปรยเลยเนาะ <laughs> เสี่ยเดฟเสี่ยเดฟ นะเดี๋ยวก็ดูว่าจะมีติดไหมงานนี้ <laughs> เสี่ยแจ็คกันแรกแล้วผม นะ เดี๋ยวเสี่ยเต้กำลังแค่ลิงทางให้ก่อนครับผม นะ เสี่ยเต้เราก็ ไปไถเพิ่งมาครับ โอ้วัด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 
วัด ลุกไป
วัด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 
มีตัวไหมล่ะ
อ้าว
แม่งก็เดินหน้าคนก็ได้ได้
เดี๋ยว เอ็งปูมาเลยกันได้มั้งนะเนาะ
เหมือนกันก็ลองเดินหน้าก่อนก็ได้
ครับครับ เสี่ยแจ็คจะลงมือแล้วพี่น้องมาดูกันครับผม มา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  อย่าไปเลยอย่าไปเลย อย่าไปอย่าไป เตะดำเนี้ย เอ็ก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  ระวังกระจกระวังกระจก ระวังกระจก มันติดมันติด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 ต้นไม้ครับ มาอย่ามา เลยเลย ถอยยากพี่น้องก็ ดำเลยดำเลย ดำเลยดำเลย แจ็คดำเลย วู้ เด็บเด็บ ฮะ ไปเลยไปเลย ไปหมดอ่ะ พอมั้ง อ๋อ เดี๋ยวแจ็คดับแล้วพี่น้อง เอาแล้วโอ้ยดีขึ้นได้เนาะ
ไปตัดกิ่งไม้ก่อนด้วย
ฮะ
บอกพี่แจ๊คที่เพิ่งมาตัดต้นไม้ก่อน
แจ็คเดี๋ยว ตัดกิ่งไม้ก่อนดิ เอาน้ำมาด้วย
นี่เราหากัน
ที่กิ่งไม้ครับพี่น้องตรงนี้ต้องเคลียร์ลิงออกก่อนเลยนี่
บอกแล้ว เข้าหัว
บดแดงเนี่ย โอ้
นั่น
ดักเราใช่ไหม ดักอยู่บนหลังคา
ขยับแจ็คขยับมา